สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรือประจันบาน Bismarck นะครับ เรือประจันบานที่ดังที่สุดของเยอรมัน Bay of Storm แบบนี้นานๆทีจะได้เล่น ไปกับทารานิน ทารานินมึงนิ่งทำไม
Good day. No problem.
ไม่มีปัญหา โอเคเริ่มมีปัญหาทารานินมันนิ่งว่ะ ไปกับไอ้เจ้าทิ้งระเบิดนี่ก็ได้ ตัวเล็กเครื่องทิ้งบอม โอเคมาขยับละ เดี๋ยวคาสตูZ23
Enemy target spotted.
มันจะมาทางนี้เปล่าวะ ไม่มีคนตามกูเลย Yo what's up man ไม่เอาแคนซัสสิครับ แคนซัสนี่มันตัวสมพลัง
We hit the enemy.
เดินรอเอาZ23ตรงนี้ด้วย
Torpedoes!
ต่อมาแล้วสักเลย
The situation is under control.
เดี๋ยวนี้มึงอย่าเข้าไปบูมึงแทงไม่ได้ แขนซ้ายนี่อึดเหลือเกินอึดกว่ากูอีก กูจะว่าเกาะหนาไอ้นั่นหนากว่า5 นัดเบาจัด ยิงมันแล้ว เจ็บหนักแน่กู มันไปซันโว ยอกยังไม่มาซ้อน แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดเนี่ยไอ้ธานีมึงกลับมาก่อน ว้าว งั้นซัดแน่จริงมึงเล่นมาสู้กับกูด้วยปืนรองสิเดี๋ยวไม่อันนั้นมึงชนะ 100%
We're under attack!
โอ้ยเจ็บหนัก ว่ากูถอยดีกว่า หรือจะสู้ต่อดี เบี่ยงหลบกระสุนไม่พ้น
Precise aim activated. Nice shot!
ปืนรองเราอยากให้ปืนหลักครั้งมากกว่า
Target hit! Nice move!
โอเคยิงปืนรองถึงแล้ว โอ้โหยิงแทบไม่เข้า อ่ะลงยิงปืนรองใส่แล้ว
We're hit! Nice shot! We're under attack! We hit the enemy! Good job! Target hit!
เอาป้าย
Enemy ship is about to win.
ไม่คิดว่าศัตรูตัวไม่ชนะอันนี้ โอ้โอชิบหาย ถอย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 อินนิบาลามึงอย่าตอใส่กูนะฮัลโหล เหลือ2ลำเอง ฮิวอีก12 13 10วิ Bismarck ลำนั้นปล่อยให้คนอื่นยิงก็ได้
Good job!
อัช ชา
Precise aim activated. Nice shot! We hit the enemy!
บิสมาร์คลำนั้นไม่น่ารอดเจ้าลีโอ โซน่าเช็คแป๊บโอเคโซน่าตอนมันหมอพอดี
Target hit! Good job! Destroyed an enemy ship.
ตู้มปาเข้าปูมา ได้รางวัลไปด้วยแล้ว MVP ก็จบไปแล้วนะครับ ในการเล่นราชาแห่งมหาสมุทรแห่งเยอรมัน ถ้าใครหลงเข้ามาดูก็กดซับให้ผมด้วยนะครับ